สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการแปลงรถ Add-on ลงตัวเกม FiveM นะครับ โอเค ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเราเข้าไปดูเนื้อหาในคลิปกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะต้องใช้ สาม อย่างนะครับ ก็คือ Open iv แล้วก็ไฟล์ที่มีตัวโมเดลรถและ Handling รถอยู่ในนั้น แล้วก็ template ที่ผมปล่อยให้โหลดฟรีใน Discord นะครับ ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปเข้ามาเอากันที่ห้องฟรีได้เลยนะครับ ก็จะเป็นห้องนี้เนาะ โอเค ไปดูกันเลยครับว่าทำยังไงบ้าง ส่วนตัวผมจะเอาเป็นรถคันนี้นะครับ ก็ให้สามารถหารถในเว็บไหนก็ได้หรือเอาไฟล์มา ถ้าจากเว็บเขียวก็ให้มีคำนี้ add add on นะครับ โอเค เมื่อได้ไฟล์มาแล้วนะครับ ก็สามารถแตกไฟล์ที่ผมให้มา ก็จะเป็นไฟล์แบบนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นชื่อรถที่เราจะลงนะครับ เช่นผมลงรถ Ferrari นะครับ อ่ะ เป็น Ferrari ปุ๊บ แล้วก็สามารถ อ่าเอาไฟล์มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่ผมโหลดมานะครับจากเว็บเขียวเนาะ โอเค ก็จะเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ ให้เปิดโปรแกรม Open iv ครับ อ่ะ หน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นะครับ Open iv กด Edit Mode ครับ ก็เดี๋ยวกดให้ดู ตอนแรกก็จะเป็นแบบนี้เนาะ กด yes เข้ามาที่ mod ครับ แล้วก็ให้สามารถเข้ามาที่ WinRAR ของเรานะครับ สามารถลากไฟล์ .dlc ลงได้เลยครับ หาไฟล์ dlc นะครับ ทุกไฟล์จะเป็นเหมือนกันหมดนะ อ่ะ เมื่อเราเห็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้เข้ามาที่ Data ก่อนเลยครับ ลาก .meta ทั้งหมดนะครับ ลงไปเลยนะ หน้านี้เนาะ นะครับ ถ้ามีโฟลเดอร์ บางอันก็จะมีโฟลเดอร์แยกขึ้นมาอีกอีกนะครับ ก็ให้เข้าไปแล้วเอา .meta ออกมาให้หมดนะฮะ vehicle dot rpf นะครับ ให้ลากทั้งหมดลงแล้วลากใส่โฟลเดอร์ stream ครับ อ่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สามารถรันได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ เมื่อเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ไฟล์เดิมเลยครับ Ferrari อันนี้เป็นของผมเนาะ เข้ามาที่ handling dot meta ครับ เอา handling name ตรงนี้นะครับ อ่ะ สามารถเสกได้เลยครับ อ่า ก็จะได้มาเป็นรถ Ferrari แบบนี้แล้วนะครับ ส่วน handling ก็ไว้คลิปหน้าจะมาสอนวิธีการปรับ handling นะครับสำหรับรถตัวนี้เนาะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากให้สอนอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถ ก็สามารถพิมพ์ลงใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็วันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ